ยิง้นกระสีหออกกระสีก็นอมันจัง้ซนง่ายไปยาหลายพูดพี่น้องโซนบอดนี่อุญาตัวอาเมงดากระซามตัวกระซามตัวนี่โงตัวเมงดาที่โซงในเมงดาตัวหนึ่งพี่น้องนี่ยืงเบืง้งดูนี <c oughs> ่เมงดาคุปสันดี อ๋อจะคืนสามเลยส่วนกับตังใจไปเอามือนีแทๆ้ๆอ๋อได้แม่งจ่าสิบห้าตัวพี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ทางฝั่งเราฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อคลิปนี้ก็ยากแปลกๆหนึ่งโ <laughs> มเมนพิเศษเออจา้าคลิปนี้ยากแปลกๆหนึ่งึีเออจ้าเขาห่วมนำ้ำเออาจ้าหันมาบ้านเนาะพี่น้องมาได้สองมือน,งอนึงกับมือนี้เนาะพอดีคบมือเนาะแล้วก็พาตะลุยเลยทุกคนเบิงแต่เครื่องของนะที่พากันไปใส่นี่นะ <laughs> <laughs> ไปพี่น้อง เราที่ผ่ากันออกลาเนาะหาเนียเออคือสุดแล้วนี่้องบอมมากับเม่เนาะทุกคนอ้ไดเนี้ยวหลายแทหลายว่าเนาะเบิ่งเนาะว่าอัน้องบอมกับอันไม่อั้มเราเทะไปตะคีโมก็สุดแล้วนี่มาซ้อนกับแม่นะประมาณทุละกันปันเอาอันนี้นักกวดนะทุกคนประมาณสิบหบนี่แหละได้เนี้ยนะเกือบได้โลปลายพี่น้องสุดนี้เขาก็บไปยากเบาดังน้อกี้นี่เม่ห้องถามเขาก็ยังไปยากอบแล้วนะมาลุมกันพี่ปะ อ,อู้นำแหงเฮงเนาะปัดนี่เนาะอู้คักเท้นำแฮงอย่างนี้น่ะแม่ยังอันนี้เอ้าบุเซอร์จริงจแตตัวขนาดตัวมากกัยังอันโดดไปโตดมามันยังโดดตรงน้ำป้ามือนี่นำแฮงเนาะมือน mm. ั้นลองบอมมาหนาไปเาี่ยอันนี้น่ะน้ำยังมีบักไล่แต่ผักกันโซนบไดใโซนได้แต่อยู่นี่นี่อยู่บวกอันนี้ดึงออกป่ะยัง สุดแล้วนี่บเบยักดึงดึงได้สุดแล้วนี่นะเบยักดึงได้ย่านเข้ามาเห็นแล้วย่านเข้าก็นิีมาซ้อนเอาตัวเองเมืดแหงตัวเองดึงวัสุดท้ายเข้ามาซ้อนเอาจัดสบายสบายเข้ามาซ้อนเอามาลุ้นกันพี่น้องสุดนี้สิดได้บมสุดแล้วได้แมงดาซีตู๋นเนาะเสียเอาเอาคลิปขึ้นให้เบิรงเนาะทุกคนฮู้นะอีซุซี่กบน,น้อยกบน้อย เปลียนสเพิ่นกระสีออกกระสีก็อนเนาะมันจัง้อนง่ายไปายาหลาพูดพี่น้อง้อนบได้มันอันอันด่งอันนี้เห่านี่นะมันบุลงมันเฮ็ดให้ฟูถึงพี่บได้ตัวอีองสุดแล้วนี่ไดแมงดาซีต๊ะพ้อนบได้กับแบบคักแหงพี่น้องบา่อยากว้าวลหลนะสีเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งนะว่าสีไดเทบอดบออัด้ซนเดี๋ยวเฮ่สิมาเฮ็ดกะสิให้เบิ่งกอนเนาะป้าเฮาลืมเอาค่ะ ตุ้มกบบ้านบอกแม่นหอยเข้าเฮดตุ้มกบอันนี้แม่นี่เขาถาวขึ้นหรือเข่าถาวเข่าถาวหรือเข่าถาวนีอ่อู้ตีนกบไล่เนาะปอเอาไม้ตีมาใส่เอาไม้มาปานก็ <laughs> มากก็มาไปไปขึ้นไปนี่นะ ลงมือ้อนกันฮอบเล่พี่น้องบัดน,นี้น้ำควักลงมาแห้งสีนะแห้งสีได้ดีเนาะหรือว่าโปรไทวันน้ำแห้งแล <laughs> ตอนนั้นทําเป็นซ้อนอยู่นะป้าเป็นว่าโอ,โอ้ได้แมงดาหลายแต่ว่าซ้อนโปไไ้ป่าตื้อโพดป่านทางหลังเม่นะั้นป้าเขียวเหนพี่น้องเอ้าเอาเหมนตายจะเทปัน,น้ซ่เมยลูกอย่างเ,เอ้าระวังได้กบเด้อ mưng mẹ anh email lung tâm thấy tâm vào <laughs> mình ốm khang hết mực rồi lệ lên mà bưng đú, lao vàng đá cốc đỡ lao vàng đá cốc, áo khืน mẹ áo khืน mẹ Điều này bảo này được chạy đây bảo em จุดนี้เออก็ได้อยู่ไดเนาะตกเครียดหน่อยนี่ก็เอือได้อยู่กับพี่น้องนี่เฮ้ยบอกตัวขวักกะไล่หนานี่นะอือนี่หม่าอุกหม่าอุกหมานี่นี่เห็นบอกตัวนี้เนี้ยมามีขวักมีเนี้ยเต็มเลยนะจะปากแหงไรปานไปซ้อน เือป่านไปโซกเห็ดตาเห็นเห,เหน็ดตาปะปเหฮ้บุได้นี่พี่น้องอันนี้คือหอบหนึ่งเนาะขวดบาดหนึ่งนี่นะอ่ะน้ำลหลพวดนี่ใชยให้เห็นเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่พ่อเออพ่อ <laughs> <laughs> เอออืยกับแม่ก็พากันฮึ่งอันนี้ออกเพราะว่ามันซ้อนอจ้ายูหันมียังมีน้ำยูฮึ่งออกไปอีกเพราะว่ามันซ้อนระบุหลงพี่น้องมันข่าญ้าฝู่ถึงพี่บุได้เลยน้อยเดียวแมงด่ากับบได้จักตู่ เມมือนมันมนี่บ้อแม่งดากอ่ะคือว่าน้ำกัควรมหลุงน้อยบ่น้อยนี่นะ่ะน้ำทอบอกค่วยแห่งจีได้รายเนอะ Nhuông tu mẹ nga, đi tu, tô, mẹ thì Di tu, mẹ nè, Mẹ nga, bưng nga. Mẹ nga, mẹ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  nga. Mẹ mẹ nga. Mẹ nga, mẹ cái gì? cái, ีแมงดาซองตัหดเคียดน้อยสามตัวดูสิู้วบ้า,บาหือนางฟากนั้นโอเคเฮงสิได้ไ่า่เหรอวะเป็นซิบพุ่นละเอาปนเอาแมงดาไปขาาไข่ตัวนี้เอาไว้กินเหรอวะแตัวนี้เอากรได้ร่าห์ัจเหอนเก็บๆพี่น้องเก็บปืนนะเบึ้งดู ยิงเบิ้งดูดดงจ<า>้ะตัวเี้ยลองลองเทุงเทิงเทงเทิทุ่อืาทุ่งนั่น,น,นออแะ่ว่าเป็นหญาเืเออก็ไดยน่ะเก็บหมก้ำาดเลเขาเอาเต็มคุังเลือกคุมาอันตะเวนนี้จว่าดา้วย้วเขาถ้ซสิมาซ้ำน,นี้มันยังให้น้ำทัลูกเกยอ โอ้ยตูต <personaje> <sm festivals> ูตูตูตูมันบ่เคยจูบแก้มแม่มันก็จูบอ่ะมาเอามาเก็บเหี่ยวซุ้ยอือน้ามัลอยน้ําเปือนนี่ตัวใหญ่เนาะบนดีบ่อือีมนี่อันนี้ยังบ่ทันหมดจะนี่เก็บนี่ที่2เนี่หมู่เจ้าขวดที่2นี่พี่น้องงแมุน่ะอกินแล้วก็นี่น่ะ ฮาวบุอินคอเอ,อ,อ,อ่อฮาวบุอินเกือบลืมไปว่าได้เมงดาด้เมงกาส่องตูพี่น้องมันแม่อยู่ซุนนะนะั่นน่ะอืนะกำลังกริฟอยู่พี่นอ้องออเป็นตะปวดยาวๆยุ่วปวจแตสิสองบาทสองบาทได้พอกินพี่นอ้องป่าพี่น้องเอาจนเมื่อยเลยเนาะก่อนเหาซีซ้อนได้เนาะหากซ้อนได้สามบาทพี่น้อง แวันี้ลราเอาพากันมาเอาหญ้านี่นะหญายุเอ้ยหญายุครอบนี่นะทุกคนอ้ยมันบกผูกกันหญายุครอบเนี่ะขึ้นเมืดเลยเนาะเมื่อกี้ในหญายุครอบมันหลายเห็นให้เอาซ้อนบทสะดวกแล้วเอาหญ้าขึ้นสินะมาลุ้นกันว่าสิได้อย่างเด้นเนาะก็คือเมื่อกี้นรได้แมงดาสี่ตัวบรแไม่ได้สามตัวเลยพี่น้องเก็บไปเก็บมาเห็นอีกตัวหนึ่งโอ้ตอนนี้ก็เอาหญ้าขึ้นจนแล้วอมสะเลยเนาะ ซะกับบัใหญ่คันสะคันสะใหญ่นี่ตายแทะพอดีเก็บแล้วแล้วเนาะเก็บหญ้าขึ้นเขียนสะหญ้าจะซี่ๆกบ่แม่นธรรมดาเด้อเอาจุหน่ยตามบาดเด้อแมงดาว่น้ตอัน้ก็สิว่าแต่แมงดาไปเบัดนี้นะเอาหญ้าขึ้นออมสะจังซี่ล่ะเฮาสิได้หลายออมเลยล่ะอื เพราะว่าเฮาเอาหญ้าออกอกนันเลยเนาะว่ามันคือสีดายเบื้งไหมอุ้ยเนาะนี่เบื้องเฮาเอายาออกไัไหมทุกคนออมสะเลยเมื่อกี้นี้ทุกคนก็อาจสิเห็นเราถ่ายรอบๆสะให้เบิ่งละนี่หญ้าคือแบบแม่เอาคืนเนี่ยสินะเมืงง่อไงเนาะเอาน้ามากินบนเบา บา้านเดียวเลยเราจะเอาเครงกลางีบ่มัน

เอาตู้เขียดก่อนเด้อเพราะต้เขียดลายเอาไปได้แมงมุมแมงมุมเอาให้แม่ก่อนแม่นี่ไตอยู่นะตู้เขียดก็เอาหมดมันเอาไปได้ต้องฆ่างูก้อนหนิแมงดาสองตัวพี่น้องซ้ำซ้ำเออแม่เอาสองตัวแล้วหนึ่งนะฟื้นสองแม่บ้างดูวย้าบุเขียดไปบอ่จับทาำจับเขียดลายคือจะบอกเขียดลาย Nè, nè, nè mình đã giam tù Xung cục khai đó. Ừ. Ừ. Một khung này giam tù lắm ừ, quật cái Ừ, nà chạ hình Nè, mẹ, à, tù mẹ Ui, trong tù Ui, trong tù Ui, Ui, trong tù đã ป้าเมงกระซ้าตูวงูกระซ้ตูวอพี่น้องันด้ง่ะโคตรคุ้มค่าเลยบงไมอจัพื้นี่บ้าโอ้ลายไ่ลายป้าตัวเครียดก่่นป้าเมงากระซ้ตู่ตัวงูกะซ้ตูวตัวเคียดตู่เธก็ไดปลาลาบ้งไมคุณนะป้าเคียดหมดตนี่นะบีบหัวเลยเคียดบอบีมันเต้นออกอยข่เลอ๋อตวเนิ้งก็ไดปลาลาเนาะเดอูเมงดาซีตูว ต้องมีอีกแหละแมงดาเนาะเขายังบุดีอันนี้ิบอกดอีกนี่อีหอบนี่ไรเเพราะว่าเออยบดเอาจุ่มจำเลยเมื่อยเอาใส่สับแกงกระต o อ n i u ไม่กิดเลตวเขียดได้ทไวะน้อยเห้งกับป้อยมันไปเขียดน้อยคือเสียบชุดกัวยิ้มแบบนี้โอ้ยบุญญาตบอก ยาที่อ่ว่เพิ่นเอาม่ามละเขาก็เคยเอาเจ้ารีบมีบมุบบหัวรถยาที่อ่ว่กินมาไม่เห็นแท่บกว่ำเนคว่ไหนอีนเมมน,น่ไปซ้อนสิเดี๋ยวได้เกียจนาบอลเหี่ยวนีก็ดาเดียามามันบินแบบเหมือน,นเก่าอีก เป็นน้ำอ่อนๆเส้นลอยค่ะเส้นอบบมันได้ได้ดอันนี้ไปเอาอันน้อีกคนหนึ่งเมื่อไหร่มาพี่น้องไปกวดมาอีกแล้วมาลุ้นกันว่าสิไดอีกบ่อตูตูแมงดานี่

บาได้ข้าวเขนได้ข้าครึ่งกลางอยู่ได้ไหมไม่ได้จะเอาขึ้นครอบเนาะเอาครอบคือเบบเมื่อกี้อีกเนาะครอบจันซิดายพวกตัวเนี้ยเอาไปได้ไลยกวดนลายไร่ห่อใบเดียวนะจำกล้วยไปเลยปกล้วยห่อเดียวเลยอืมตัวเนี้ยนะบางอะไรอยู่ขุนี่กระเป๋าขุบนะพี่น้องเนี่ยเขาก็สิขอตัวเก็บกันนะพี่น้องเนาะ เรามาลุ้นกันว่าสีใดตัวอีหงดแดงที่ขวดอยู่นี่แหละตัวอีหงัเขาก็เือมเตัวอีงเขาก็คือแม่หยุดมึงดู้ไหมพี่พี่บำกันอ๊อกไปไหมเด็กเหะอดีดีพี่ลงไปนี่แช่พี่กระพุกไล่ไปเหรอตัวนี้เยอะเลยนี่ทำประธานนี่กินหอบเออซ้อนอาหอบเดียวนี่ก็พอกินแล้วเนาะอาจย์เนาะโอ้แม่สยยาไป เนี่ยเลือดออกอ่ะเนี่ยเลือดออกอ่ะด็กตุ่มเองดาตอดเลือดออกอ่ะแม่ใส่หยาหนัะนนะเนี่ยมันกอดดิสยพี่ใส่หยาเสียใส่หยาเสียแม่เจ้าจิปยิงก่อน่ะตั้งตัวนตั้งตัวปาดุกกันปักแม่นเห็นบอกจับกับได้ยได้หดือ พี่น้องมาหอดเหือนแล้วมาเบิ่งกันสิได้บ่อุ้ยแม่ตัวแมงดายืนถึงนี่นะอุ้ยเอาขึ้นกอนไหมเอาขึ้นกอนไหมอือดูแ <laughs> มงดาก็เกาะอยู่เนาะมาไนีน้ตึงว้าวได้ล่ยอยู่เด้อพี่น้องป้าได้บักเลยไล่อ๋อได้คร่งสามเลยส้มกับตั้งใจไปเอามือนี้แท้ๆมารุนกันได้แมงดาจ้โตัวสองตัว อือลาังเด้สา3ตัวสามตัวสี่ตัวอืมอู้เมนดาลายตูวตึมแท้แต่บาทละหบาทละหกเนาะหกตัวละเตัวเตัว

น,นี่แมงดาสดๆเลยพี่น้องคันวาน้ำแห้งนี่บินนี่เจนี่เนาะอพี่น้องน้องบอมยักหูยักหัวาทางฝั่งไทยอะ่ะอันตัวเนียวนี่นะเอินไว้อย่างเนาะนี่นะตัวอันนี้นะพี่น้องอี่นะ่ะตัวแบบนี้นะถ้าใหญ่มามันจะเป็นแมงปอเนาะแม่เนาะแล้วตอน,นอย่างน้อยสิเขาเอินตัวเนียว แม่แล้ทางฝั่งไทยเพื่อนกินคือกันบอทางฝั่งลาวนี่กินได้นอกพี่น้องแซบแหงตัวเนี้ยนี่นะทางฝั่งลาวเขาเอินว่าเนียยแต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยเอินว่าอีอยงบูฮงไผ่หูก็บบอกระเด้อพี่น้องเด้อน้องบอกบุหูุแท้ๆเนาะว่าเอินว่าอีอยงยากหงคือกันทุกคนหรือว่าเอินเอินว่าแมงป่อน้ำว่ะ <c oughs> เหากระสเอามาซ้มมาล้างก็เลยเอามาซ้มเนาะซ้มให้ขี้เหงื่อหัน ออกนะเอาไปเฮ็ดกินพี่นออ้องเฮ็ดเออกออกนี่เป็นแซบแซบออกใส่เข้าเบื่อพี่น้องแม่หกักกเบี่บวบักบวบบักอะไรแม่หกมัหกหกับเอามาาือหาาวานนี่บักบวบพี่น้องอันนี้ก็คือผลงานของเขามือนี้เนาะนี่ได้ครื่งสามเลยซึ่งตัวแมงดาดได้สิบห้าตัวนะพี่น้นนองน้องบอมยักงูอยากงูเนาะว่าวที่ฝั่งไทยเพิ่นเอิญว่าเยีงพี่น้องอันนี้นะทางฝั่งลาวเพิ่นเอิญว่าเนียวเนาะประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากหัวทางฝั่งไทยเพื่นเอิญมาตุ่ีหย่งอยากหัวแท้ว่ไผฮูหูก็ะบอกน้องบอมในเด้อหรือว่าเพิ่นเอินแมงแมงปอน้ําว่ะอันแมงอันตัวเนี้ยนี่นะพี่น้องมันใหญ่มันมันจะเป็นแมงโปอเนาะอย่างน้อยสิลเพิ่นเอิญตัวเนี้ยวเนาะต้องขอโทษขออภัยกับเสียงไห้น้องหลานสายเพื่อนอาบน้าเพื่อนบ่อยากอาบน้าเย็นก็เลยให้นี่เนาะพี่น้องผลงานของมือนี้โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องบอมก็สิเอาไป ซ้อมแล้วก็จะเอาไปขวัวเนาะแล้วก็สิไปแต่งกินเหล็กนี้เนาะพี่น้องสิเฮ็ดอ่อเหนียวใส่ข้าวเบือพี่น้องอบอกฮับประกันหรือว่าซ่บแหงเนาะออนเหนียวใส่ข้าวเบือโอเคนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องบอกว่าที่ขอตัวลาไปก่อนเด้อคลิปนี้ก็ฝาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ดเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะต้องขอขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปแต่ตนจนจบคลิปเนาะบ๊าย